เมนูยามเช้าค่ะ คนละอันใช่ไหม เห็นไหม สวัสดีนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ เมนูยามเช้าเราก็มีปิ้งปลานะคะ พี่น้อง เอ้า ค่อยไปโดนตัวไหนมันอีก เออ พี่น้อง ทานข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ กดกล่องตัวนั้นนะ ปุ่มแดง เออ กดปุ่มแดง โอเค สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าว ก็มีป่นปลา ผักลวก ผักต้ม ป่นปลาอยู่เนี่ย มีปิ้งปลา ปิ้งปลา แซ่บๆ อร่อยอร่อยด้วยกัน สวัสดีค่ะ หนึ่งล้านดวงใจ คนที่กินข้าวป่นปลา แตงโม ทักทายสบายดีกันทุกคนนะคะ เมนูบ้านๆ เผ็ด ปลาปิ้ง ปลาช่อน แตงโมต้ม สวัสดีค่ะ ห้าล้านดวงใจ ทานข้าวด้วยกันค่ะ พี่น้อง ขอบคุณค่ะ17 ล้านดวงใจ ปลาย่าง ปลาช่อน น่าอร่อยไหม นี่กับป่นปลา ป่นปลาผักต้ม อากาศหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันนะคะพี่น้อง วันนี้ก็รวยนะคะวันรวยรวยรวยขอทุกคนรวยสมปรารถนา ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคน เผ็ดมากเลยขอบคุณค่ะ16 ล้านดวงใจทานข้าวด้วยกันค่ะ กดปิดให้นะเลย ปิดเครื่องไง กดปิดเครื่อง กดตรงเก่าแหละจุดขาว ขาวขาวตัวนี้ บอตัวนี้ ตัวนี้เออ เปิดมาอีก เปิดตัวเก่าตัวแดง แตงโม สวัสดีค่ะ ทานข้าวค่ะ อยู่ไกลมองไม่เห็นนะ สวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ป่นปลาป่นปลาช่อนนา ผักต้ม แตงโมต้มแล้วก็กระเจี๊ยบ กดยังไงนะ กดปิดคือเก่า แค่นั้นแหละเอามาดินมา นี่กระเจี๊ยบต้ม อร่อย ต้มเละๆกินกับน้ำพริก โอ้พริกเผ็ดมากเลย เผ็ดไม่ดูเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แบบให้กำลังใจ เผ็ดค่ะ เนี่ยดูป่นปลา ป่นปลานัวๆ ป่นปลาช่อนนา ป่นพริกดิบ พริกดิบมาคั่ว หอมกระเทียมแล้วก็มาตำ แตงโม แตงโมอ่อนหวานหวานนะปอกแล้วก็มาต้ม มาเลือกปลาช่อน ปลาช่อนนาปิ้ง อร่อยค่ะ ปลาช่อนนา ระวังก้างเยอะหน่อยนึง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอ10 นาทีค่ะอีก1 นาทีขออีก1 นาที ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ วันนี้ทานเช้าหน่อยนึงนะ9 โมงกว่าปกติ10 โมง 11 โมง ขอบคุณมากมายค่ะ3 ล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ขออีก1 นาทีขออีกครึ่งนาที ขึ้น10 นาทีพอวันเนี้ย ไม่มีคลิปลงแล้วพี่น้องจะไปหาถ่ายคลิปละ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนสวัสดีค่ะเสือเย็นโอ้กำลังจะลงเวทีพอดีมาเด้อกินข้าวเสือเย็น วันนี้มีป่นปลา โอ้เผ็ด มีป่นปลาแล้วก็มีปลาช่อนย่าง ปลาช่อนปิ้ง ปลาช่อนนานะ ป่นปลาผักลวกอร่อยมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายนะคะ10 นาทีแล้วขออนุญาตลงเวทีค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้รวยๆนะคะวันนี้วันที่1ขอให้รวยกันทุกคนค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะขออนุญาตลงเวทีนะคะ โอ้เผ็ดพี่น้อง อร่อยมาก